สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้พามาดูช้างนะคะ ทุกวันเสาร์ตอนเช้านะคะ จะมีพิธีตักบาตรนะคะ จะมีช้างมาด้วยนะคะ มาร่วมพิธีตักบาตร นะคะ ที่หน้าศาลากลางจังหวัดสุรินทร์หลังเก่านะคะ แล้วก็ พาไปชมช้างนะคะ ช้างเล่นน้ำนะคะ เขาพักเล่นน้ำในขบวนแห่ แห่นาคช้างนะคะ ที่อำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์ค่ะ ขอเชิญชมได้เลยค่ะ
คชสารงามตา กระทรวงวัฒนธรรม ได้เห็นความสำคัญ และเลิศค่า อันนามว่าเมืองสุรินทร์ ถิ่นช้าง ใหญ่